สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูในหน่วย ฉันเป็นผู้นำในตนเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรกัน มาติดตามได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราเรียนเรื่องการทำงานบ้าน และการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวค่ะ นอกจากนี้ยังเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกระบวนการทำงาน ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนดังนี้ 1. การวางแผนการทำงาน 2. การทำงานตามแผน และ 3. การประเมินผลการทำงานค่ะ คราวนี้มาดูกันดีกว่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เรื่องแผนการทำงานบ้านที่ดีค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูกันว่าแผนการทำงานบ้านที่ดีเป็นยังไง แผนการทำงานบ้านที่ดีควรมีลักษณะดังนี้ค่ะ 1. เรียงลำดับความสำคัญของงานว่างานใดสำคัญเป็นอันดับแรก และงานใดสำคัญรองลงมา เด็กๆนึกถึงอุปนิสัยที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ อุปนิสัยที่ 3 ทำสิ่งสำคัญก่อนนะคะ ข้อ 2 ระบุวัน เวลา และกิจกรรมในแผนงานอย่างละเอียด เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายและเข้าใจตรงกัน Habit ที่ 5 เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา เวลาเราจะทำอะไรเขียนอะไร เราก็ต้องนึกถึงผู้อื่นด้วยว่า ถ้าเขาจะมาอ่าน เขาจะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเขียนรายละเอียดให้อย่างชัดเจน ผู้อื่นมาอ่านก็จะได้เข้าใจได้ง่าย แล้วก็เข้าใจตรงกับเรานะคะ ข้อ 3 ระบุผู้รับผิดชอบในแต่ละงาน โดยเลือกให้เหมาะสมกับวัย ความสนใจ ความสามารถ และเวลาว่างของผู้รับผิดชอบงานนั้นๆ ค่ะ 4. จัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงาน โดยงานที่ใช้แรงงานมากและใช้เวลาในการทำงานมาก เช่น พรวนดิน ตัดหญ้า ตักน้ำ ทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ ควรทำในตอนเช้าหรือทำเฉพาะวันหยุด เพราะจะต้องใช้เวลาในการทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่ามาทำช่วงเย็นอาจจะเสร็จไม่ทันก็ได้ ส่วนงานที่ใช้แรงงานน้อยและใช้เวลาทำไม่มากนัก เช่น งานปัด กวาด เช็ด ถู เราควรทำทุกวันบ้านเราจะได้สะอาดสวยงามค่ะ 5. ต้องจัดสรรเวลาว่างร่วมกันหลังจากทำงานบ้านแล้ว เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวได้มีโอกาสพูดคุยกันและทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ดูโทรทัศน์ ออกกำลังกาย ทำสวน รับประทานอาหารเย็น 6. แผนงานที่กำหนดไว้ต้องปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม และข้อ 7 แผนงานที่กำหนดไว้ทุกคนต้องปฏิบัติได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างแผนการทำงานบ้านในวันหยุด1วันกันนะคะ ในตารางจะมีช่องอยู่3ช่อง ช่องแรกสีเขียวคือเวลา ช่องที่2คือรายการที่ทำงานบ้าน และช่องที่3สีม่วงนะคะ ผู้รับผิดชอบ บ้านนี้จะมี4คนคือ แม่ พ่อ ลูกชาย และลูกสาว เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าบ้านนี้เขาแบ่งอะไรกันบ้าง ทำอะไรบ้าง เวลาเมื่อไหร่นะคะ เริ่มด้วยตอนเช้าเลย 8 โมงถึง 10 โมงค่ะ กวาดบ้าน ถูบ้าน เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะ ใครรับผิดชอบบ้าง ใช่ค่ะ มีรับผิดชอบ3คน ได้แก่แม่ ลูกชาย และลูกสาว รายการที่2ต่อไปค่ะ 10 โมงถึง 11 โมง งานบ้านที่ทำคือ ซักผ้า ตากผ้า คนที่รับผิดชอบมีใครบ้างคะ เด็กๆช่วยคุณครูดูสิคะ ค่ะ มีคุณแม่ คุณพ่อ แล้วก็ลูกสาว คุณพ่อน่ารักมากเลย มาช่วยคุณแม่ช่วยซักผ้าตากผ้าด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่3 เวลา 11.00 ถึง 13.00 ประกอบอาหาร จัดโต๊ะอาหาร ผู้รับผิดชอบก็คือ คุณแม่และลูกสาว รายการที่4 13.00 ถึง 13.30 ใช้เวลาเท่าไหร่คะเด็กๆ ใช่แล้วครึ่งชั่วโมงหรือ 30 นาทีนะคะ ในการเก็บโต๊ะอาหารและล้างจาน ผู้รับผิดชอบก็คือ ใช่แล้วคุณพ่อและลูกชาย รายการสุดท้ายค่ะ 13.30 ถึง 15.00 ล้างรถ ตัดหญ้าที่สนาม ผู้รับผิดชอบคือ พ่อและลูกชาย เด็กๆลองสังเกตตารางเวลาดูนะคะ ในการกำหนดอาจจะกำหนดไว้เป็นช่วงเวลา ซึ่งกวาดบ้านถูบ้านถ้าดูในเวลา 8 โมงถึง 10 โมง ใช้เวลาเท่าไหร่คะ ใช่แล้ว 2 ชั่วโมง บางครั้งเราอาจจะประมาณเวลาไว้ เราอาจจะทำเสร็จก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่า อุ๊ย ทำเสร็จแล้วยังไม่ถึง 10 โมงต้องทำต่อ เราก็จะทำตามที่เราสามารถทำบ้านให้สะอาด แล้วก็เสร็จภายในเวลาคือไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ เด็กๆลองดูตัวอย่างแล้วลองนึกถึงบ้านของเด็กๆซิว่าในวันหยุดเด็กๆได้ช่วยทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ค่ะ มาถึงตรงนี้คุณครูขอทบทวนหัวข้อที่เราคุยกันมาก่อนนะคะ หัวข้อแรกก็คือเราเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการทำงาน มีกี่ขั้นตอนเด็กๆพอจะจำได้ไหมคะ ใช่ค่ะ มี 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือการวางแผนโดยการตั้งเป้าหมาย ขั้นที่ 2 ลงมือทำตามแผน ขั้นที่ 3 คือการประเมินผลการทำงานนะคะ เมื่อเรารู้กระบวนการทำงานแล้ว เราก็จะต้องรู้เกี่ยวกับการวางแผนการทำงานที่ดี การวางแผนการทำงานที่ดีมี 3 ข้อก็คือ ข้อ 1 มีการจัดลำดับความสำคัญของงาน หรือการใช้ Habit ที่ 3 นั่นเอง ข้อ 2 ก็คือการระบุรายละเอียดกิจกรรมเวลาให้ชัดเจน มีรายละเอียดที่ทุกคนอ่านแล้วเข้าใจได้ง่าย 3 ก็คือมีการกำหนดผู้รับผิดชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูหัวข้อที่ 3 กันค่ะ หัวข้อที่ 3 คือทักษะการจัดการงานบ้าน ทักษะการจัดการหมายถึงความพยายามของบุคคลที่จะจัดระบบงานในการทำงาน เป็นรายบุคคลและเป็นกลุ่มนะคะ เพื่อให้งานที่เราจะทำสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษะการจัดการงานบ้าน เป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองเพียงคนเดียว หรือการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวก็ได้ แต่ว่าจะต้องทำงานอย่างเป็นระบบ ประณีต และมีความคิดสร้างสรรค์ รู้จักใช้พลังงานและทรัพยากรในการทำงาน เช่น ไฟฟ้า น้ำ กระดาษ อย่างประหยัดและคุ้มค่า เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำความรู้เรื่องการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบ และการเขียนแผนการทำงานบ้านมาประยุกต์ใช้กับงานแต่ละงานที่เราจะทำกันค่ะ เด็กๆยังจำภาพนี้กันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพต้นไม้ 7 อุปนิสัยหรือ Seven Habits นั่นเอง อุปนิสัยทั้ง 7 ประกอบด้วย อุปนิสัยที่ 1 Be proactive อุปนิสัยที่ 2 เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ อุปนิสัยที่ 3 ทำสิ่งสำคัญก่อน อุปนิสัยที่ 4 คิดแบบชนะชนะ อุปนิสัยที่ 5 เข้าใจผู้อื่นก่อน แล้วจึงให้ผู้อื่นเข้าใจเรา อุปนิสัยที่ 6 ผนึกพลังประสานความต่าง และอุปนิสัยที่ 7 ลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ เด็กๆคิดว่าในการทำงานบ้าน เด็กๆได้นำอุปนิสัยทั้ง 7 ไปใช้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ในการทำงานบ้าน เราสามารถนำอุปนิสัยทั้ง 7 ไปใช้ได้ เริ่มตั้งแต่เมื่อเด็กๆคิดจะช่วยทำงานบ้าน เพื่อเป็นการลดภาระคุณพ่อคุณแม่ และเป็นการพึ่งตัวเอง โดยไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่บอก แสดงว่าเด็กๆเป็นเด็ก proactive แล้วค่ะ ต่อไปเด็กๆมีการวางเป้าหมายว่าเด็กๆจะช่วยทำงานบ้านอะไร เช่น เด็กๆคิดว่าเมื่อตื่นนอนมาเด็กๆจะเก็บที่นอนและพับผ้าห่มให้เรียบร้อย แสดงว่าเด็กๆได้ใช้อุปนิสัยที่ 2 เริ่มต้นด้วยจุดมุ่งหมายในใจ มีเป้าหมายในการทำงานบ้านช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วค่ะ เมื่อเด็กๆคิดแล้วว่าเด็กๆจะพับผ้าห่มทุกวันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยตนเอง เด็กๆก็จะจัดลำดับก่อนว่าเด็กๆจะเริ่มจากอะไร เริ่มจากการสำรวจผ้าห่ม เอามาพับให้เรียบร้อย จัดหมอนจัดที่นอน แสดงว่าเด็กๆมีการจัดลำดับงาน และนำอุปนิสัยที่ 3 ไปใช้ค่ะ การที่เด็กๆคิดจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเพื่อแบ่งเบาภาระ แสดงว่าเด็กๆได้ใช้อุปนิสัยที่ 4 กับคุณพ่อคุณแม่ คือคิดแบบชนะชนะเช่นกัน เพราะเด็กๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่ไม่เหนื่อย แบ่งเบาภาระและภาคภูมิใจในตัวเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่ชนะ ในขณะเดียวกัน การที่เด็กๆฝึกฝนในการพับผ้าห่มหรือช่วยงานบ้าน เด็กๆก็จะได้ฝึกทักษะแล้วก็พัฒนาตัวเองทำให้เด็กๆเก่งขึ้น เด็กก็จะชนะไปด้วยกันค่ะ อุปนิสัยที่ 5 เข้าใจผู้อื่นก่อน ในการทำงานบ้าน เด็กๆอาจจะต้องมีการพูดคุย สอบถาม ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากให้หนูช่วยอะไรบ้างคะ อยากให้ผมทำอะไรบ้างครับ แสดงว่าเด็กๆก็จะต้องทำความเข้าใจกับคุณพ่อคุณแม่ก่อน เด็กๆก็ได้ใช้อุปนิสัยที่ 5 ค่ะ และในกิจกรรมบางกิจกรรมหรืองานบ้านบางอย่าง เด็กๆไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง เช่น การรีดผ้า หรือว่าการทำอาหาร เด็กๆอาจจะไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำอาหารหรือรีดเสื้อผ้า แสดงว่าเด็กๆได้ผนึกพลังประสานความต่าง ใช้ความสามารถของเด็กๆไปช่วยให้งานของคุณพ่อคุณแม่สำเร็จเร็วขึ้น ก็จะเป็นการใช้อุปนิสัยที่ 6 นะคะ สำหรับอุปนิสัยที่ 7 เด็กๆสามารถรับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ ด้านร่างกายก็คือเด็กๆได้ออกกำลังกายขณะทำงานบ้าน ด้านสติปัญญา เด็กๆได้คิดได้วางแผน ได้เรียนรู้ทักษะการทำงาน ทำให้เด็กๆมีความสามารถและเก่งขึ้น ด้านจิตใจ เด็กๆได้ทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะว่าการทำงานบ้านไม่ยากเลย ที่สำคัญเด็กๆสามารถนำ7อุปนิสัยมาใช้ในการช่วยทำงานบ้านได้ด้วยนะคะ เด็กๆเริ่มนึกสนุกอยากลองวางแผนทำงานบ้านดูหรือยังคะ คุณครูจะชวนเด็กๆมาทำ Activity 4 ชื่อว่าวางแผนทำงานบ้านค่ะ ในช่วงวันหยุดนี้คุณครูอยากจะชวนเด็กๆลองวางแผนการทำงานบ้านในวันหยุดดูนะคะ ขั้นตอนมีดังนี้ค่ะ 1. วางแผนการทำงานบ้านในวันหยุดของตนเองในกระดาษ A4 2. เมื่อเราวางแผนแล้วเราก็จะลงมือปฏิบัติตามแผนนะคะ ปฏิบัติเสร็จข้อ 3 ค่ะ นักเรียนประเมินผลการทำงานบ้านของตนเอง ว่าเป็นไปตามเป้าหมายไหม มีข้อดีมีจุดอะไรที่ควรจะชื่นชม หรือมีจุดไหนที่ควรปรับปรุงนะคะ และข้อ 4 ให้ผู้ปกครองช่วยประเมินผลการทำงานบ้านของนักเรียนด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆได้วางแผนลงมือปฏิบัติประเมินผลด้วยตนเองและผู้ปกครองแล้ว ให้เด็กๆถ่ายรูปใบงานที่เด็กๆได้วางแผนและประเมินผล ส่งกลับมาให้คุณครูทาง assignment นะคะ ขอให้สนุกกับการทำงานบ้าน และอย่าลืมนะคะ ในการทำงานบ้าน เราสามารถนำ 7 อุปนิสัยหรือ 7 Habits มาใช้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ